อ้าวหลักปฏิบัตินะครับ เมื่อมีการสู้รบกันเราเป็นฝ่ายป้องกันตนเขาเป็นฝ่ายลุกรานนะครับการที่มันจะทำให้การเกิดการเบ็ดเสร็จยังไงเนี่ยเขาบอกต้องมีการทำลายจุดศูนย์ดุลจุดศูนย์ดุลก็คือ center of gravity หมายความไงไอ้จุดตรงไหนอ่ะที่เป็นที่ตั้งที่บังคับการศูนย์สั่งการเป็นฐานยิงเป็นคลังอาวุธเป็นไอ้คลังสบงเสบียงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นต้องทำลาย แล้วส่วนใหญ่ไอ้จุดเหล่านี้มันจะลุก มันจะอยู่ในพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม เราก็ต้องมีการลุกแบบคราวนี้เขาเรียกแบบการลุกจำกัด เข้าไปเพื่อไปจัดการไอ้จุดศูนย์ดุลตรงนี้ถ้าไม่เข้าไปตรงนี้เนี่ยอำนาจการเจรจาต่อรองมันจะมีปัญหาเราถึงบอกไงที่หมายตอนนี้สิบกว่าที่หมายในเจ็ดจังหวัดต่างๆเนี่ยเราต้องจบด้วยสถาปนาความมั่นคงแบบเบ็ดเสร็จเลยเบ็ดเสร็จแปลว่ากำลังไปวางไว้ได้และสามารถทำลายฐานยิงเขาต่างๆไม่มายุ่งวอแวร์กับเราแล้วนะครับไม่วอแวร์ตรงเนี้ยมันจะทำให้การเจรจาเนี่ยเราเสียงดัง และเป็นแต้มต่อ นะครับถ้าไม่เบ็ดเสร็จเราก็ไม่เป็นแต้มต่อเพราะที่ผ่านมาไหมเฮ้ยพอยิงหนักๆหยุดยิงหยุดยิงที่ไหนได้พอหยุดยิงเนี่ยเขาไปฟื้นฟูตัวเขาเองแล้วก็กลับมาเล่นงานเราใหม่แต่แบบตรงเนี้ยการยึดถามว่ามันต้องยึดไว้ยาวนานไหมต้องยาวนานแต่ถ้าไม่ยาวนานเนี่ยมันต้องทำลายล้างไอ้จุดศูนย์ดุลนั้นแบบเบ็ดเสร็จอะที่มันมั่นใจเลยไม่กลับมาเป็นภัยคุกคามอีกเลย เรายกตัวอย่างอะเหมือนกรณีการสู้รบระหว่างยูเครนกับรัสเซียไหมรัสเซียก็ยึดไปเรื่อยยึดไปเรื่อยยึดไปเรื่อย ยูเครนก็เสียพื้นที่ไปพอบอกให้หยุดยิงรัสเซียกลับบอกว่าไอ้ไอ้ที่ยึดเนี่ยช่วยยอมรับหน่อยว่าเป็นของรัสเซียไปเลย แต่ยูเครนบอกเอ้า เฮ้ยหยุดยิงก่อนแล้วค่อยมาคุยกันสิว่ามันจะเป็นของใคร นะครับฉะนั้นฝ่ายที่ได้เปรียบเนี่ยเหมือนเรายึดไปแล้วเนี่ย นะครับเราก็ต้องยึดไว้ต่อไปเพราะว่ามันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาต่อรองและระหว่างเจรจาต่อรองอะไรไปเนี่ยไอ้จุดศูนย์ดุลเหล่านี้เราต้องทำลายเบ็ดเสร็จแบบราบคาบ แบบราบคาบเลยนะครับเพื่อไม่ให้กลับมาเป็นภัยคุกคามเราใหม่ นะครับแต่ว่าถามว่ามันมีโอกาสกลับมามีแต่คำว่าราบคาบแบบนี้ทำให้ไอ้ภัยคุกคามนั้นน่ะอาจจะต้องอีกห้าปีอ่ะ คุณถึงจะมาก่อกับผมใหม่หรือสิบปีเลย ฉะนั้นต้องทำให้เบ็ดเสร็จราบคาบฉะนั้นถามว่าเฮ้ยมันต้องยึดไปไหมตอนนี้ยังไงต้องยึดแบบเบ็ดเสร็จเพราะมันจะส่งผลต่อการเจรจาใช่ครับผมครับ
อืม ผลจากการปฏิบัติการในเวลานี้ยังไม่มีรายงานว่าทางทหารไทยเนี่ยได้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าเราเนี่ยไม่ได้มีบาดเจ็บไม่ได้มีเสียชีวิตนะครับ ทั้งๆที่เมื่อคราวที่แล้วเราพยายามจะบุกขึ้นไปเนินสามห้าศูนย์ เราเสียชีวิตทหารถึงสองนาย ที่
ใช่ครับ
ที่บอกว่าสูญหายไปจนกระทั่งวันนี้เจอร่างของพี่น้องทหารของเราแล้ว
ครับ
วีรบุรุษของเรากำลังจะเอากลับลงมาเนี่ยนะครับก็คราวที่แล้วเนี่ยยังเสียชีวิตสองนาย
ครับ
แต่คราวนี้ยังไม่มีรายงานการสูญเสียนั่นแสดงว่าในส่วนของการวางแผนหนนี้อะไรต่างๆหนนี้เนี่ยถือว่ารอบคอบ รัดกุมอย่างดีมากเลยนะครับ เสี่ยแมวครับ
อ่าใช่ครับเพราะเรามีบทเรียนนะครับพอดีมันเป็นเนินนั่นแหละทางนู้นเนี่ยการส่งกำลังบำรุงต่อเนินเนี่ยพวกที่อยู่แนวหลังของเขาเนี่ยใช่ไหมเขาก็ต้องมีกระเช้ามีไอ้ช่องทางขึ้นที่มันสามารถจะส่งเสบียงส่งกระสุนทั้งอาวุธยิงอะไรต่างๆขึ้นมาเพราะต้องยอมรับไม่งั้นเขาเอาอาวุธยิงต่างๆขึ้นมาได้ยังไงอ่ะเขาก็ต้องทำทางโค้งทางขึ้นอะไรการขนย้ายเคลื่อนย้ายต่างๆให้สะดวกต่อการ ทั้งเคลื่อนย้ายกำลังทั้งเคลื่อนย้ายอาวุธ ตรงเนี้ยฉะนั้นพอเราไปใช้บอมเนี่ยเครื่องบินโจมตีเนี่ยเราทำลายเส้นทางส่งกำลังตรงนี้ไง กับเส้นทางที่มันขึ้นที่บอกครั้งแรกไปจัดการไอ้เรื่องกระเช้าต่างๆพอไปจัดการตรงนี้เสร็จปั๊บไอ้ฝ่ายสนับสนุนมันก็ส่งต่อมาไม่ได้ไอ้ข้างบนเนี่ยมันสู้รบกับเราก็คือหมายว่ามีเสบียงกลางอยู่ระดับหนึ่งแน่นอนมีอัตราอาวุธกระสุนอยู่ในระดับหนึ่งก็ซัดเราฝ่ายเราอยู่ไปเรื่อยๆแต่พอเราตัดเส้นส่งกำลังปั๊บ ตรงนี้ล่ะ ก็เริ่มลดขีดความสามารถแล้วลากวันต่อมาเฮ้ยเสบียงก็เริ่มหมดไอ้กระสุนต่างๆก็เริ่มหมดนะครับเราก็ใช้การปฏิบัติการทางอากาศกับอาวุธยาวของเราเนี่ยเข้าไปทำลายจนไอ้ขีดความสามารถลดแล้วเริ่มอ่อนล้าแล้วเพราะเส้นทางส่งกำลังมันไม่มีจากนั้นตรงเนี้ยเราก็ลุกคืบโดยใช้ฐานราบค่อยๆ เตรียมแทรกซึมปฏิบัติการเข้าไปแต่ตอนนี้พอถึงจุดสุดท้ายเรายังไม่ต้องหรอกเราใช้อาวุธหนักจัดการจนมันยืนอยู่ไม่ไหวเขาเรียกนะตอนเนี้ยวันนี้ที่ได้เบ็ดเสร็จเพราะไอ้ฝ่ายตรงข้ามก็รู้แล้วเฮ้ยจะถอยไม่รู้ถอยยังไงถูกทำลายเส้นทางอ้าวไอ้ฝ่ายที่มาช่วยก็ไม่รู้จะมาช่วยยังไงไอ้ฝั่งที่อยู่เนี่ยก็กินตัวเองไปเรื่อยทั้งเสบียงกลางก็หมดอาวุธยุทโธปกรณ์กระสุนกระสุนก็หมดสุดท้ายก็สู่สภาวะจำยอมวันนี้เชื่อมั่นว่าการไปยึดเบ็ดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวคงจะค่อยมีเห็นภาพว่าเอ้ยมีเฉลยศึกอย่างไรไหมมีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรอย่างไรไหมเพราะต้องยอมรับไอ้ตรงเนินสามห้าศูนย์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเนินแบบโล่งๆนะมันเป็นเนินแบบค่อนข้างจะรกทึบพอสมควรฉะนั้นการพรางตัวที่เขาขุดคูเลตก็ตามขุดอุโมงค์ก็ตามนะครับมีบังเกอร์แบบหนาแต่บังเกอร์นี่ก็ถือว่าทำได้แข็งแรงมากก็ถึงเราที่บอกอะชั้นต้นเนี่ยเฮ้ยอย่างน้อยไอ้นี่มันตั้งมาเป็นมันทำมาเป็นปีๆนะมันไม่ใช่เพิ่งมาทำตอนที่เผชิญเหตุเราสู้รบเรา นะครับบางทีก็ประเมินว่าดีไม่ดีมันทำมาตั้งสามปีแล้วอาจจะถึงห้าปีด้วยซ้ำไป เนี่ยแหละครับแสดงว่าแสดงว่ามันมีเจตนานะเพราะพื้นที่ปราสาทตาควายตาเมืองโต๊ตาเมืองทมช่องบกสี่จุดพื้นที่เนี่ยมันเป็นจุดที่ฮุนเซนต้องอยู่ในความมุ่งหมายตลอดว่า ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ ต้องเอาจากไทยไปให้ได้ เหมือนที่ปราสาทพระวิหาร แต่ว่าจะเอาได้ต้องมีการปะทะการสู้รบแล้วก็ลากไปคณะมนตรีสหประชาชาติมาเบรกปั้งไอ้รัฐมนตรีครับก็บอกหยุดยิงหยุดยิงแล้วก็ไปศาลโลกเพราะเขายังเชื่อว่าไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนน่ะมันเกื้อกูลต่อเขาและเขาก็ดำรงความมุ่งหมายนี้ตลอดเวลานะไอ้สามปราสาทกับไอ้ช่องบวกเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ต้องเป็นของเขา เป็นของเขาฉะนั้นตรงเนี้ยมันถึงเป็นเป็นปัญหาที่จะก่อให้เกิดการ ปะทะสู้รบมาได้ตลอดเวลาแต่ณวันนี้พอสถานการณ์มันลากยาวแล้วเราปิดจบได้อย่างเนี้ยเราก็ต้องมาตระหนักแล้วว่าเฮ้ยทำอย่างไรวะมันถึงจะราบคาบเบ็ดเสร็จให้ไอ้ฐานยิงเหล่านี้ไม่สามารถก่อกำเนิดขึ้นมาได้อีกใช่ครับผมครับ
นี่เท่ากับว่าสี่จุดที่เขมรอยากได้นักอยากได้หนาในทางยุทธศาสตร์ของเขมร นี่เรา
ใช่ครับ
ไทยไทยเรานี่สามารถที่จะเอากลับมาเป็นอธิปไตยของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตรงช่องบก
ใช่ครับ
ช่องบกนี่เราได้ช่องอานม้าเราได้อะไรต่างๆนี่มาหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสองก็คือตาเมือนโต๊ดตาเมือนทม
ใช่ครับ ครับ ครับ ตามมือถม
ตาเมือนทมนี่ตั้งแต่ยุทธการแรกแล้วยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมนะแล้วก็ตาควายพร้อมด้วยเนินสามห้าศูนย์นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ เนี่ย ใช่เขาถึงบอกเนี่ยเฮ้ยอย่างน้อยเขาต้องมีตาควายติ่งไว้ไงเป็นสำคัญมากถ้าเขาเสียตรงนี้นะโอ้เขาเท่ากับเขาหมดสภาพเลย ที่จะจุดประเด็นในเรื่องของการสู้รบการปะทะอะไรขึ้นมา คือตอนนั้นเนี่ยเขาบอกให้เกิดการสู้รบไล่ลามเป้าหมายต่างๆแต่อย่างน้อยเนี่ยเฮ้ยต้องมีเป้าหนึ่งที่ตัวเขายึดไว้ได้เพื่อเขาจะส่งสัญญาณพูดคุยกับพี่น้องประชาชนกัมพูชาว่าเอ้ย เรายึดไว้ได้เรายังดำรงความมุ่งหมายเราได้อยู่ แต่ตรงเนี้ยไอ้ความมุ่งหมายที่เขาปัก หลักไว้เนี่ยตอนนี้ว่าจบสิ้นละเพราะมันเหลือเพียงที่หมายเดียวแต่ว่ามันจบสิ้นละ ก็เท่ากับตอนนี้ก็ถือว่าขีดความสามารถก็ไม่ว่าจะใช้การสื่อสารยังไงกับพี่น้องประชาชนเขาเนี่ยไม่ง่าย นะครับตอนนี้ถ้าตรงนี้เราได้เนี่ยไอ้ส่วนพื้นที่หนองจานหนองหญ้าแก้วหนองจานก็ยังมีการยิงเราสถาปนาพื้นที่ได้อยู่แล้วเพราะมันอยู่เป็นพื้นที่ของเราอยู่แล้ว ไอ้ตอนในของเข้ามาของเราอยู่แล้วแต่ปัญหาคือว่าพอเราจะไปเอากำลังคนไปวางมันก็เอา บี เอ็ม สองหนึ่งยิงถล่มมายิงถล่มมาแต่ตอนนี้ก็เป็นสิ่งบอกเหตุละเริ่มล้าแล้วเพราะว่าเราใช้บอโจมตีเนี่ยเข้าไปโจมตีถึงปอยเป็ดคือไอ้ตัวคลังอาวุธนั่นแหละ นะครับแต่แล้วไอ้ที่ยิงมากๆเริ่มเบาลงเบาลงเบาลงและเชื่อว่าอีกไม่นานหรอกสุดท้ายก็อำนาจการลงยิงตรงนี้จะหายไปพอตรงนี้หายไปมันก็คือเราก็สถาปนาพื้นที่ตรงหนองจานก็เข้าสู่เบ็ดเสร็จเหมือนกันใช่ครับผมครับ
นี่เท่ากับเราเอาอธิปไตยของเราคืนมาเรียบร้อยแล้ว จะเรียกได้ว่ายังไงดีล่ะครับ จะเรียกว่าสมบูรณ์ก็ยังไม่เรียบร้อยดีมันยังมีประปรายแต่ในอันที่จริงเรียกเรียกได้เรียกได้หรือยังว่าเราเราเอากลับมาหมดแล้วที่เหลือนี่ก็คือยังเหลือแค่สถาปนาความมั่นคงไม่ให้มันยิงมาและอะไรต่างๆเราถึงยิงมาเราก็ฟาดกลับยิงมาแล้วก็ฟาดกลับไปอย่างนี้ไหม
อ่ะอ่ะ ถือจริงๆแล้ว อ่ะถูกต้องเอา เออนั่นแหละเท่านั้นแหละ เออนั่นแหละครับ อันนี้ถือว่าพื้นที่เป้าหมายน่าจะประมาณสิบเก้าจุดเนี่ยนะครับเจ็ดจังหวัดเนี่ยเท่ากับเรามาอยู่ในมือเราแล้ว นะครับแล้วก็ลุกลามที่จะไปเกี่ยวกับไอ้เรื่องเนินที่สูงข่มต่างๆเนี่ยที่มันอยู่เขาเราก็เอามาด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ถือเป็นว่า เป็นว่าเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรไอ้พื้นที่ที่เหลือเนี่ยที่จริงปฏิบัติการยุทธง่ายกว่าเยอะทางฝั่งทัพภาคหนึ่งมันเป็นพื้นราบมันง่ายกว่ากันเยอะนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะจะโคนเข้าไปต้องให้ดีเพราะถ้าเข้าไปเดี๋ยวมันอาวุธยาวยิงมาแต่ตอนนี้เมื่อมีการไปถล่มฐานที่ปอยเป็ดแล้วเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าอาวุธยาวเหล่านั้นก็จะจางหายไป ก็จะกลับ มาตีความว่าเราก็เบ็ดเสร็จหมดทุกเป้าหมาย ใช่แล้วครับ
อืม ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับตรงเนินสามห้าศูนย์นี้ด้วยอย่างหนึ่งนั่นก็คือกองทัพอากาศของไทยเรานะครับท่านผู้ชม
ครับ
ก็ได้ไปหย่อนไข่ใส่สะพานแห่งหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าสะพานโอจิก นี่ฮะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าตู้มสนั่นเลยนะครับ เป็นคลิปวิดีโอมา แต่ว่าให้ดูเป็นภาพนิ่งไปก็แล้วกันนะครับ แม่นยำมากเลยเข้ากลางสะพานควันดำเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ทางเพจของ Army Military Force เขาก็อธิบายว่านี่คือคือเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยไปทิ้งระเบิดใส่ตำแหน่งสะพานโอจิก สะพานโอจิกอยู่ตรงพิกัดเอาแลตลองเลยเลยละกัน ละติจูดลองจิจูดนะ สิบสาม องศา ห้าสิบสาม ลิบดา ห้าหกจุดสาม องศาตะวันออกทางเหนือทางเหนืออันนี้แล้วโอ้โหอย่าเอาพิกัดเลยก็กันมันละเอียดเกินไป บนถนนหมายเลข หกสิบแปด ในอำเภอจงการของจังหวัดอุดรมีชัย เนื่องจากว่าไอ้สะพานนี้มันเป็นเส้นทางขนส่งกำลังบำรุงของฝ่ายกัมพูชามาที่เนิน สามห้าศูนย์ นี่ นี่อันนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติการสอดคล้องต้องกัน และดูความเสียหายของสะพานท่านผู้ชมฮะ ความเสียหายของสะพานเนี่ยน่าทึ่งมาก น่าทึ่งยังไง เพราะว่านี่ฮะเป็นความเสียหายที่ทางกองทัพอากาศบอกว่าวันนี้กองทัพอากาศมาแถลง นะฮะ โดยท่านโฆษกกองทัพอากาศ ท่านใช้คำนี้ครับเสแมว พลอากาศโทจักริดธรรมวิชัย โฆษกกองทัพอากาศบอกว่าทางทอได้ใช้ การโจมตีด้วยอาวุธขั้นสูง ที่สามารถยิงสะพานได้แบบครึ่งเดียว หมายถึงว่าเอาให้ เฉพาะตรงที่เป็นรถยนต์แล่นเท่านั้นที่พัง แต่ตัวสะพานยังเหลือไว้ให้ ประชาชนกัมพูชาเดินเท้าหรือใช้มอเตอร์ไซค์ข้ามได้ เพราะกองทัพของไทยไม่ต้องการให้กระทบต่อชาวกัมพูชา ยังสามารถใช้สะพานนี้ได้สำหรับประชาชน แต่ว่าไม่สามารถใช้สำหรับ การบรรทุกพวก กำลังพลสนับสนุนกำลังบำรุงไปส่วนหน้าได้อีก แต่ถ้าทางกองทัพกัมพูชายังใช้สะพานเส้นนี้หรือยังพยายามจะส่งกำลังบำรุงไปส่วนหน้าโดยผ่านสะพานเส้นนี้ทางกองทัพอากาศจะไม่รีรอในการโจมตีซ้ำอีกครั้งนี้ถือว่าเป็นการเตือนแล้วซึ่งเราจะดำเนินการตามมาตรการที่เหมาะสมต่อไปครั้งนี้ถือว่ากดดันและส่งสัญญาณไปยังกลุ่มชนชั้นนำ ในรัฐบาลกัมพูชาว่ากองทัพไทยเราจะไม่หยุดเราจะปฏิบัติการต่อเนื่องจนกว่าคุณจะยอมรับเงื่อนไขสามประการที่รัฐบาลไทยได้เสนอไปเพื่อนำไปสู่การหยุดยิงสันติภาพกันต่อไปนะครับนี่ก็คือภาพความเสียหายผมให้ ไล่ให้ภาพท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเนี่ยเป็นประมาณอย่างนี้โอ้โห ทางทอวันนี้ได้จังหวะออกมา อธิบายเลยบอกว่านี่อาวุธขั้นสูงนะเราทำลายเพียงแค่ส่วนที่ใช้ส่งกำลังบำรุงนะแต่ว่าถ้ายัง สามใช้ส่งกำลังบำรุงต่อไปเราจะเอาให้ขาดเลยนะอะไรอย่างนี้เสแมวฮะอันนี้เป็นขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยเราก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาเรียกว่าการปฏิบัติต่อเป้าหมายนะครับจำกัด นะครับหมายความว่าเราทำลายในบริเวณที่จำกัด เพราะว่าประสิทธิภาพของอาวุธสามารถกระทำได้แน่นอนครับความแม่นตรงไม่ต้องพูดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใช้นำวิถีใช้ด้วยเลเซอร์ฉะนั้นไปตามนั้นก็เข้าเป้าแล้วเมื่อเกิดการปะทะเป้าหมายระเบิดแล้วก็อยู่ในการควบคุมแบบจำกัดได้แต่ตรงนี้พอจำกัดตรงนี้มันทำให้การเคลื่อนย้ายพูดง่ายๆถ้าเป็นรถสี่ล้อรถบรรทุกรถเคลื่อนย้ายกำลังพลเคลื่อนย้ายอาวุธเนี่ยมันมาไม่ได้ ก็เว้นช่องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยพอจะมาได้แต่เราก็จะเฝ้าระวังต่อเพราะว่าอ่ะถ้ายังมีใช้เป็นช่องทางใช้แบบเคลื่อนแบบกองทัพมดมาอีกนะอ่ะอย่างนี้ก็อาจจะต้องจัดการไอ้ส่วนที่แคบที่เหลือเนี่ยให้มันเบ็ดเสร็จจบไปเลยแต่ตัวนี้เราชี้ปั๊บเราตัดการสนับสนุนจากส่วนหลังที่จะมาข้างหน้าและจากไอ้ตอนที่จะขึ้นไปเนินเราก็จัดการไอ้กระเช้าขึ้นไอ้เส้นทางต่างๆที่จะขึ้นก็เท่ากับเบ็ดเสร็จเท่ากับการตัดเส้น ไอ้ส่งกำลังบำรุงแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทำให้อาวุธก็มาไม่ได้อาหารการกินก็มาไม่ได้กระสุนก็มาไม่ได้ฉะนั้นไอ้พวกที่อยู่บนเนินเนี่ยก็นับถอยหลังอย่างเดียวที่จะพ่ายแพ้แล้ววันนี้ก็มาถึงเวลาจริงๆว่าอ่ะปิดจบเพราะว่ามันก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไปก็ต้องดูต่อไปว่ากองทัพลุกไปคราวนี้เบ็ดเสร็จคราวนี้จะมีเฉลยศึก ประมาณมากน้อยอย่างไรไหมหรืออาจจะหนีไปตามช่องตามธรรมชาติไปแล้วอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวก็คงจะต้องติดตามดูสถานการณ์ต่อไปใช่ครับผมครับ
ท่านผู้ชมของเรานะฮะโอ้โห hardcore เยอะมากนะฮะบอกว่าแล้วเขา ขี่มอเตอร์ไซค์ได้เนี่ยเหลือสะพานให้ขี่มอเตอร์ไซค์เขาจะไม่ขี่เอาจรวดไปส่งหรือไงอะไรอย่างนี้โอ้โห
นี่ไงที่บอกกองทัพมดคือใช้แบบกองทัพมดคนก็ยังระแวงอยู่เฮ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนยุทธวิธีไว้ใช้กองทัพมดไว้ใช้มอเตอร์ไซค์ไว้ก็เป็นไปได้แต่ตรงเนี้ยเราไม่ต้องห่วงเพราะว่าการปฏิบัติงานทางการข่าวการแทรกซึมการตรวจการเนี่ยมีอยู่แล้ว
ความหมายคือ
ถ้าเกิดเช่นนั้นปั๊บก็ปิดจบซะเลย ประชาชนก็เดือดร้อนก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องทำลายไปแต่ณตอนนี้ถึงระดับเนี้ยทำให้การเคลื่อน ระดับใหญ่เนี่ยคือสี่ล้อเนี่ยมันไปไม่ได้ละ เพราะสำคัญตรงนั้นมันต้องสี่ล้อเพราะต้องขนอาวุธขนเสบียงอาหารการกินต่างๆเสบียงกลางโอ้ทุกอย่างอ่ะฉะนั้นมันก็ปิดจบไปฉะนั้นไอ้พวกแนวหน้าตอนนี้ก็ก็ก็นับถอยที่จริงไม่ได้นับถอยหลังมันปิดจบไปแล้วแต่เพียงเดี๋ยวต้องดูเหตุการณ์ต่อไปที่เราปิดจบเนี่ยมีการจับเฉลยศึกได้ด้วยหรือไม่ใช่ครับผมครับ
ฮะ มีอีกหลายภาพวันนี้น่าสนใจมากท่านผู้ชมขอบอกว่าวันนี้กองทัพอากาศเนี่ยทำงานหนักมากนะครับนึกแม้กระทั่งจะเป็นวันนี้จะเป็นวันเสาร์นะท่านผู้ชมวันเสาร์เป็นวันหยุดราชการแต่วันนี้กองทัพอากาศเนี่ยเข้าพื้นที่ทางเขมรเนี่ยหนักมากเลยนะฮะแล้วก็นี่อีกอีกเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางกองทัพอากาศได้อธิบายบอกว่าใช้ เอฟ สิบหก บินเข้าไปตั้งแต่ช่วงสายๆ สิบโมงกว่าประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับได้ทิ้งไข่ลูกเล็กว่าอย่างนั้นใส่ฐานที่มั่นหรือหรือว่าเรียกเรียกเป็นสนามเพาะหรือเรียกว่าเป็นคูเลตอ่ะนะครับที่ได้ยินทั่วไปนี่แหละของกัมพูชาอย่างแม่นยำในพื้นที่สตึงกัดตำบลธมดา
ครับ
อำเภอเวียงเวนจังหวัดโพธิสัตว์ ส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตทันทีในจุดนี้สิบแปดนาย สิบแปดนายนี่เป็นไปตามรายงานของมูลนิธิกู้ภัยของกัมพูชามูลนิธิหนึ่งก็คือมูลนิธิกู้ภัยสตึงกับ นะครับรายงานว่าเฉพาะจุดนี้คูเลตนี้นี่เป็นคูเลตนะ
ครับ
นี่หมายความว่าก่อนหน้านี้มันเคยเป็นคูเลตท่านผู้ชมแต่ว่าที่มันแบะออกอย่างนี้แสดงว่าเจอไข่ลูกเล็กเข้าไปของ เอฟ สิบหก ของไทย เดี๋ยวให้ดูอีกภาพหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นภาพประมาณอย่างนี้นี่เป็นคูเลตนะฮะอ่าที่แบะออกมาส่วนภาพต่อมานี่ก็เป็นลักษณะการน่าจะเป็นตอนพลางหรือเปล่าไม่รู้นะตอนพลางนะครับทีนี้พอหลังจากพลางแล้วเจอไข่ลูกเล็กครับโอ้โหนี่นี่นี่ชัดเจนเลยว่าพลางพลางมีพลางด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะเจอไข่ลูกเล็กเข้าไปอันนี้ ในจังหวัดโพธิสัตว์เนี่ยตรงธามอดานี่มันก็คือตรงธามอดาซิตี้นะที่เป็น
นั่นแหละครับ ที่เป็นคาสิโน
เออ ที่เป็นทั้งคาสิโนเป็นทั้ง
รีสอร์ท
รีสอร์ทแล้วอเมริกาบอกว่ามันเป็นแหล่ง แหล่งสแกมเมอร์แหล่งใหญ่แหล่งหนึ่ง ของโลก
อ่าใช่ครับ
ด้วยตรงธามอดาเนี่ย
ครับ
นะฮะ ของ ออกยาตรีเพียบ ออกยาตรีเพียบซึ่งมีชื่ออยู่ในบัญชีดำของอเมริกานี่แสดงว่าเป้าหมายของทางกองทัพอากาศกำลังจะเอาใจอเมริกาด้วยป่ะไม่แน่ใจนะฮะอ่าหรือเปล่าอันนี้ผมก็พูดแซวๆไปนะครับแต่ความหมายก็คือว่าการทำลายตรงนี้ก็เท่ากับชี้จุดได้ว่านี่นะตีออกยาตีเพียบนะที่มีบัญชีดำอยู่ที่อเมริกาเนี่ยอ่าเราจัดการตรงธรรมดานอกจากบ่อนคาสิโนแล้วยังมามีตรงใกล้เคียงนี่มีคูหลงคูเลตอะไรตรงนี้ด้วยอันนี้กำลังอธิบายอะไรหรือเปล่าครับเสแมวคิดว่า
ครับ ครับ อ่าอธิบายความชัดเจนเพราะจริงๆเนี่ยการปิดจบทุกคนต้องยอมรับในการสู้รบคราวนี้มันต้องปิดจบที่ฐานยิงที่สำคัญต่างๆและที่สำคัญที่สุดเนี่ย เป็น เกี่ยวข้องกับทางการเงิน เป็นตัวสนับสนุนด้วยจริงไหมครับตัวการเงินนี่มาจากไหนล่ะก็มาจากสแกมเมอร์เพราะการรบตอนนี้ที่เผชิญกันอยู่นะกัมพูชาไม่ใช่ไม่ใช้งบประมาณแผ่นดินแล้ว เป็นงบจากสแกมเมอร์ มาจัดการฉะนั้นการที่เราจัดการต่อเป้าหมายตรงนี้ เราจัดการต่อเป้าหมายที่สนับสนุน ให้เกิดภัยคุกคามลักษณะชั่วคราวกับประเทศไทย แล้วเราก็พิสูจน์ทราบไปแล้วว่าเอ้ยไอ้คาสิโนของคุณเนี่ยสุดท้ายมันแปลสภาพเป็นที่หมายทางทหารไปแล้ว เพราะคุณเล่นเอากำลังพลคุณเล่นเอาคลังเสบียงคุณเล่นเอาคลังอาวุธและบางครั้งไปถึงถึงขั้นฐานยิงเนี่ยไปตั้งไว้อยู่ใน คาสิโนตรงนั้น นะครับฉะนั้นไอ้คาสิโนของคุณเนี่ยมันก็แปลสภาพกลายไปเป็นเป้าหมายทางทหารที่ผมมีความชอบธรรมจะต้องจัดการปฏิบัติการอย่างเป็นสัดส่วนเพราะไอ้เป้าหมายตรงเนี้ยมันมีการสนับสนุน อำนาจกำลังยิงมาสนับสนุนภัยคุกคามในส่วนหน้าฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเป็นเรื่องถือว่าผิดปกติแต่ประการใดแต่พอจัดคาสิโนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดตรงเนี้ย ไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยของกัมพูชาเนี่ยเขาก็บอกไปแล้วไงประเทศเนี้ย เป็นภัยคุกคามเป็นอาชญากรรมข้ามโลกไปแล้วในเรื่องสแกมเมอร์ไม่ว่าจะทางของสหรัฐไม่ว่าทางของจีนก็ชี้เป้าว่าคือเป็นประเทศสแกมเมอร์ไปแล้วและตอนนี้จริงๆก็อยู่ในขั้นตอนที่ทั้งสหรัฐและจีนเองก็จะมาจัดการไอ้ปัญหาสแกมเมอร์สหรัฐก็ออกกฎหมายขึ้นบัญชีเป้าหมายเตรียมเคลื่อนกองกำลังมาฝ่ายจีนพอรุกจากตรงเมียนมาเสร็จใช่ไหมฮะหลิวจงอี้ก็มาแล้วผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงก็เตรียมที่จะขยายผลรุกต่อมาที่กัมพูชาเช่นเดียวกัน ฉะนั้นตรงนี้เราจะสังเกตแม่หมูว่าเมื่อเรามีการไปทำลายเป้าหมายตรงที่เป็นคาสิโนเนี่ยกัมพูชาจะเอะโวยวายมาทันทีว่าเป็นเป้าหมายพลเรือน แต่เราก็สวนกลับด้วยความเร็วเลยไม่ใช่ไอ้เป้าหมายนั้นได้กลายสภาพเป็นเป้าหมายทางทหารไปแล้วนะครับเพราะว่าคุณเล่นเอายุทโธปกรณ์เอาคลังเสบียงคลัง อาวุธต่างๆเนี่ยมาไว้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการมาไว้มันแปลสภาพไปแล้วแล้วพอเราทำลายไปเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียงตำหนิเลยนะมาจากมหาอำนาจไม่ว่าสหรัฐไม่ว่าจีนไม่ว่าทางยุโรปนะครับว่าไปทำลายเป้าหมายพลเรือน เพราะเข้าใจตรงกันมันไม่ใช่ มันเป็นแหล่งสแกมเมอร์นั้นตอนนี้สหรัฐบอกว่าแม่กำลังจะยกกำลังมาจัดการพอดีเลยไม่ต้องยกกำลังให้สิ้นเปลือง บอกว่าเออไทยช่วยจัดการไปเลยจีนก็เหมือนกันเข้ามาเลๆอยู่เตรียมเพื่อจะยกกำลังมาปฏิบัติการก็ไม่ต้องเลย สถานการณ์นี้ก็ให้พี่ไทยปิดจบไป แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่าหลังที่ปิดจบในเรื่องสแกมเมอร์และการสู้รบแล้ว ตรงเนี้ยมันก็เลยลงตัวกับทุกฝ่าย ซึ่งถือว่าถูกต้องเพราะถ้าจัดการสแกมเมอร์ได้เมื่อไหร่เงินไม่มีแน่นอนอาวุธยุทโธปกรณ์จากตลาดมืดต่างๆมันก็ไม่ไหลมา ก็ เป็นโอกาสสูงมากเลยที่สุดท้ายเราจะปิดจบพันธกิจทางทหารได้ก็เหลือมารุกพันธกิจทางฝ่าย ต่างประเทศ ที่จะต้องไปอธิบายความต่อทั้งอาเซียนต่อทั้ง อาสาประชาชาติเพื่อปิดจบเป็นเสร็จเด็ดขาดสัปดาห์หน้ามีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศตรงนั้นแหละครับเราจะขยายผลจากที่พันธกิจทางทหารกุมความได้เปรียบและมีการลุกแบบจำกัดและมีการทำลายจุดศูนย์ดุลและ ฉะนั้นตรงนี้เท่ากับลุกเข้าไปสามารถ อะไรเขาเรียกว่าสามารถทำให้กัมพูชาเนี่ยจะไม่สามารถมากดดันต่อรองกับเราได้เราก็จะเป็นฝ่ายได้เปรียบเกื้อกูลซึ่งกันและกันการปิดจบสถานการณ์สู้รบต้องจบทั้งสามพันธกิจ พันธกิจทางทหารพันธกิจทางจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนพันธกิจกระทรวงต่างประเทศพันธกิจจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนก็คือจัดการไอ้สแกมเมอร์ไง นั่นแหละคือจัดการอาชญากรรมข้ามชาติจัดการสแกมเมอร์แล้วก็จัดบริหารการโยกย้ายถิ่นฐานคือไอ้พวกศูนย์พักพิงศูนย์อพยพศูนย์ตู้รบแรงงานข้ามชาติแรงงานไร้สัญชาติคนไร้สัญชาติคนข้ามชาติต่างๆให้เรียบร้อยนะครับก็ตรงเนี้ยเราต้องปิดทั้งสามพันธกิจแต่พันธกิจสุดท้ายที่จะปิดจบก็คือพันธกิจของกระทรวงต่างประเทศ ที่จะต้องอธิบายความต่อสังคมโลกแล้วก็ไม่ให้มันมีการลุกลามที่กัมพูชาจะใช้การพลิกเกมเนี่ยไปร้องเรียนต่อสหประชาชาติแต่เชื่อมั่นว่าจากพยานหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเราปิดจบได้เพราะหัวใจสำคัญของการปิดจบที่กระทรวงต่างประเทศจะไปเดินงานได้คือความชอบธรรมความชอบธรรมคือไงต้องมีสิ่งบอกเหตุชัดเจนว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายลุกลานเราป้องกันตนเองแบบสัดส่วน ดังนั้นไอ้ความชอบธรรมตรงเนี้ยพยานหลักฐานตรงนี้คืออะไรก็นี่ไงต้องคือรูปภาพของการที่ทางนู้นใช้อาวุธโจมตีสเปซสปะเข้ามาเป้าหมายพลเรือนแล้วก็ภาพที่วางทุ่นระเบิดต่างๆกับระเบิดกับเราถือเป็นการลุกกันใช้อาวุธเราก็ป้องกันตนแบบสัดส่วนแบบป้องกันตนล่วงหน้าคือไปทำลายไอ้ ฐานยิงที่มายิงสนับสนุนให้เกิดการลุกลานก็เข้าเกณฑ์ฉะนั้นต้องทำกันเป็นเรื่องบูรณาการกันพันธกิจทหารจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนต่างประเทศปิดจบเบ็ดเสร็จซึ่งตอนนี้เราถือว่ามีองค์ประกอบครบและ ยึดหลักความชอบธรรมเป็นตัวตั้งก็คิดว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยแหละมันจะเป็นปิดจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นไอ้การเลือกตั้งของเราที่กังวลว่ายังจะมีบรรยากาศการสู้รบเชื่อมั่นว่าบรรยากาศนี้จะไม่มีละ มันจะไปสู่การปิดจบได้เรียบร้อยจริงๆใช่ครับผมครับ
โอ้ถ้าเอาหลักฐานเนี่ยเยอะมากเลยที่เขมรเนี่ยบุกเข้ามาในเมืองไทยนะมายึดอธิปไตยไทยมาขุดคูเลตมาวางทุ่นระเบิดแล้วก็เจอทุ่นกับดักรถถังอยู่ในบ้านสามหลังจังหวัดตราดนั่นก็มี
อืม อืม ครับ ครับ
และล่าสุดมีภาพนี้ฮะเสแมวอันนี้จะบอกว่าเป็นเรื่องที่เห็นไหมสแกมเมอร์เนี่ยหนีตายกันกระเจิงเลยเพราะว่าล่าสุดดูภาพนี้ท่านผู้ชมฮะ นี่ก็คือกาสิโนฮะไอ้ตรงที่ไทยเราก็เคยไปถล่มแล้วนั่นแหละตรงธรรมดานะครับในจังหวัดโพธิสัตว์เนี่ยนะครับปรากฏว่าเอ๊ะมันยังไม่เรียบร้อยดีหรือยังไงแล้วก็มีคนส่งข่าวมาเพิ่มวันนี้ฮะ
อืม อืม
เอฟ สิบหก บินอีกแล้วท่านผู้ชมแล้วก็เข้าไปหย่อนใส่ในคาสิโนของธรรมดานะครับเรียกว่า ภาพพิกัดเนี่ยชัดเจนนี่เป็นภาพระยะไกล และแถมเนี่ยนะฮะยังจับภาพนี้ได้ด้วยท่านผู้ชมฮะเห็นเขาในภาพเนี่ยทาง เพจของทางที่เกี่ยวข้องกับทางทหารเขายืนยันว่านี่คือพวกสแกมเมอร์นะหอบข้าวหอบของหนีถ้าเห็นตัวบุคคลในระยะไกลๆเนี่ยท่านผู้ชม โอ้อันนี้ก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งที่จะไปยืนยัน